ความสุขความเจริญ ชั่วกาลนานเถิดขอให้ข้าพเจ้ามี เยือกเย็นเหมือนน้ำ ขอพระองค์จงรับ ส่วนบุญส่งสนของข้าพเจ้าเพื่อความสุขความเจริญ ที่ข้าพเจ้าได้ส่งน้ำ สาธุ ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดกาลนานเทอญ ทุกพระองค์ สาธุสาธุ ขอท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงแยก เป็นแม่คงคา ขอให้พระองค์จงมีแต่ความสุขความเจริญแม่คงคาด้วยเถิดสาธุ นี่แหละครับวันนี้เป็นวันสงกรานต์วันที่14มาอีกแล้วครั้งหนึ่ง กระผมได้กระทำ มา ส่งน้ำพระวันนี้ให้มีแก่ความสุขความเจริญทุกท่าน เจ้ากรรมนายเวรขอได้รับส่วนบุญส่วนของข้าพเจ้าด้วยชั่วกาลนานเทินจงเป็นสุขเป็นสุขกันเถิดอย่าได้มีทุกข์เลยเจ้ากรรมนายเวรจงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดกาลนานเถิดสาธุ ขอพรนี้จากหมอชูขอให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญชั่วกาลนานเทินจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีทุกข์ต่อกันและกันเลยอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดวันนี้เป็นวันปีใหม่ของไทย ไทยก็มีแต่ความสุขความเจริญเล่นน้ำเฮฮาสนุกสนานกันทั่วสารทิศ ทุกหนทุกแห่งเลยนานๆหลายปีแล้วตั้งแต่มีโควิดมาพวกเราได้เล่นการสนุกสงกรานต์กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็มีความสุขนะครับ วันปีใหม่ถึงเราไม่ได้ไปเล่นมากมายอะไรแล้วมันก็มีความสุขครับ สาธุ ขึ้นไปจะได้เป็น นายก ให้เอาทักษิณกลับมาให้ได้ ผมก็ยังคิดถึงเพื่อนฝูงร่วมงานกันบรรโตนานบุกน้ำลุยโคลนไปหาเสียงกันเหนื่อยแทบตายผมก็ยังทนได้ตอนยิ่งลักษณ์อยู่บุกน้ำลุยโคลนเอาข้าวไปแจกเขาเหนื่อยแสนเหนื่อยผมก็เลยนึกถึงอดีตเก่าๆที่ผ่านมาคนแก่ก็นึกถึงเรื่องเก่าๆแต่ผมจะอยู่ปัจจุบันอนาคตผมก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร เนี่ยผมก็อายุมากแล้ว70กว่าแล้วขอให้พรรคเพื่อไทย ดูแลประเทศชาติต่อไปทุกชาติทุก วัน ชั่วอายุอุ้งอิงเถิดสาธุ